Tai Lung, big fan.
ทิ้งห่างจากภาคล่าสุดเกือบ สิบ ปี และเป็นแอนิเมชันครองใจคนดูตั้งแต่เด็กจนโตมานาน สิบหก ปี การมาของภาคที่ สี่ กับเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ และคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวกว่าเดิม ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เติบโตมากับแอนิเมชันเรื่องนี้ ไปดูมันแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มาคุยกันแบบไม่สปอยครับกับจังหวะจะรีวิวกังฟูแพนด้าสี่
I'm not going to be the Dragon Warrior anymore?
You will advance to spiritual leader of the Valley of Peace.
In
เรื่องราวของกังฟูแพนด้าสี่ จะโฟกัสไปที่ตัวละครโป แพนด้าอ้วนที่ได้เติบโตขึ้นหลังจากที่ก้าวเป็นนักรบมังกร แต่เขาก็ไม่เคยทิ้งคาแรคเตอร์สุดฮากินเก่งซื่อบื้ออยู่เสมอ เขาได้ออกเดินทางไปที่เมืองใหญ่ และได้รู้จักกับเจิน จิ้งจอกสาวที่กำลังถูกหมายหัว ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันกลายเป็นบัดดี้จำเป็นเพื่อเข้าต่อสู้กับเดอะคาเมเลียนหรือว่ากิ้งก่าแปลงกายวายร้ายตัวใหม่ของภาคนี้ที่สามารถแปลงร่างเป็นนักสู้ได้ตามใจนึก
Question my power.
Not even the great Dragon Warrior.
อย่างที่บอกไปว่าวิดีโอนี้จะไม่มีการสปอย ไม่มีการเปิดเผยส่วนสำคัญใดๆของตัวหนัง เพราะฉะนั้นผมจะพูดเยอะไม่ได้ครับ เนื้อหาในภาคนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างที่รอไปเซอร์ไพรส์คนดู และแฟนๆกังฟูแพนด้าที่เติบโตกันมาในโรงภาพยนตร์ ผมก็อยากจะเก็บความรู้สึก feeling ความว้าวให้เพื่อนๆไปดูกันเองครับ อย่างไรก็ตามสามารถดูคลิปนี้ก่อนไปดูได้ แล้วก็ใครที่ไปดูแล้ว ก็จะเห็นภาพเดียวกันกับผมครับ หลังจากที่ผมดูจบ โอ้โห บอกเลยว่าเฮียสนุกมาก อ่ะ แต่ขอพูดเรื่องการดำเนินเรื่องและบทภาพยนตร์กันก่อนนะครับ กังฟูแพนด้าสี่ จะมีการโยนตัวละครใหม่เข้ามานั่นก็คือเจิน จิ้งจอกตีนเบาที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา แต่ว่าในภาคนี้จะมีการลดบทบาทของทีมกังฟูลงครับ นั่นก็คือพวกผู้พิทักษ์นั่นเอง ภาคนี้จะถูกลดบทลง แต่ก็ไม่ต้องกังวลไป ผมว่าผู้สร้างเขาตัดสินใจมาดีมากเลยนะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะได้ตกหลุมรักกับตัวละครจิ้งจอกสุดเฟี้ยวตัวนี้ไม่แพ้กับตัวอื่นๆที่เคยได้รู้จักตอนเด็กๆแน่นอน มิติลึกตื้นหนาบาง เหตุผลการกระทำต่างๆ การตัดสินใจถูกนำมาใช้ได้อย่างทรงพลัง
Then we'll just have to get an army of our own.
ในภาคนี้จะมีการพูดถึงตัวตน การเติบโต มันจะมีประโยคหนึ่งที่ว่าการเติบโตนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว การกินแกงจืด มันก็มีแต่จะจืดขึ้นจืดขึ้น ถ้าไม่ปรับสูตรเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเจ้าแพนด้าโปมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเช่นเดียวกัน และโปนี่แหละจะพาเราไปสำรวจภาวะการก้าวข้ามความกลัว และมุ่งหน้าสู่ตัวตนใหม่อย่างสวยงาม เช่นเดียวกับตัวละครใหม่ที่มีการใส่เข้ามา เจินนั่นเองครับ ตัวละครนี้จะมีการสะท้อนอีกมุมมองหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะเจินมันเป็นตัวละครที่ถูก setting มาให้เห็นแก่ตัว เจ้าเล่ห์ทำดีหวังผล แต่แล้วพัฒนาการตัวละครก็ได้เปลี่ยนไป เพื่อสะท้อนมุมมองของการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น ถ้าจะทำในสิ่งที่ดี มันก็ไม่มีอะไรจะสายเกินแก้
More than you already are.
การดำเนินเรื่องเรียบง่ายแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยมุกตลกและความตื่นตาตื่นใจ ประเด็นเรื่องการนำเสนอก่อนหน้านี้อาจจะเหมือนย่อยยากนะครับ แต่ทีมสร้างเขาก็เลือกที่จะมีวิธีการสื่อสารออกมาได้อย่างเหมาะสม ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูสนุก ผมว่าที่เขาเอาตัวละครเจินเข้ามาเป็นตัวละครใหม่ดูโอกับโป ก็เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยเพิ่งจะเคยดูกังฟูแพนด้า การได้ดูภาคนี้เลยเนี่ยก็จะทำให้ตัวเด็กๆ ต่อติดกับตัวละครในเนื้อเรื่องง่ายขึ้นด้วยแล้วทุกครั้งที่มีประเด็นหนักๆ ทั้งเรื่องความรักของครอบครัว การค้นหาตัวเอง การเติบโต เมื่อมันถึงกราฟที่เออ มันกำลังจะตึงเครียดละ สุดท้ายเขาจะมีการเอาฉากตลกๆ มาใส่เพื่อตัดเลี่ยนได้อย่างดีเลยครับ นี่คือแอนิเมชันที่เอาความตลกมาใช้มาใส่ได้อย่างถูกจังหวะและมีสาระมากๆ ผมดูไปแล้วก็หัวเราะไปได้อย่างเต็มใจครับ ไม่ใช่หัวเราะแห้งๆครับ แต่ว่าเต็มใจที่จะขำกับมันจริงๆ และผมก็ได้ดูพากย์ไทยด้วย มุกต่างๆ เขาได้มีการเอามาบิด เอามาขยายความได้ดีมาก คนไทยเก็ตทุกมุกขำได้ตลอดทั้งเรื่อง
Now you kids be careful of those fireworks.
Violence makes our tummies tingle.
ส่วนความตื่นตาตื่นใจก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีการสร้างแอนิเมชันสมัยนี้มันมาไกลกว่าเดิมมากๆ งานสร้างแสงมันก็ต้องสวยกว่าภาคก่อนๆเป็นธรรมดาแหละ แต่ Kung Fu Panda 4 จะกลับมาใช้งานภาพแบบ ทรี ดี ต่างจากเรื่องอื่นๆที่ช่วงหลังๆอย่างเรื่อง Puss in Boots จะมีความเป็นแอนิเมชัน ทู ดี กึ่ง ทรี ดี ทำให้ในเคสของ Kung Fu Panda 4 งานภาพสามารถเอาไปเทียบกับเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะกับค่ายคู่แข่งได้อย่างสูสี ผมว่าหลายๆฉากคือสู้ได้เลย ส่วนเสียงพากย์ผมไปดูพากย์ไทยมาอย่างที่บอกไปตัวละครทุกตัวเลยมั้งครับ ผมไม่แน่ใจนะ คนให้เสียงเดิมกลับมาครับ แล้วก็ทำหน้าที่ถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครออกมาได้แบบดีเยี่ยม จะแอคชั่น จะดราม่า จะตลกคือทุกคนเข้าถึงบทบาทตัวละครและพากย์ออกมาได้ดีเลย โดยเฉพาะกับตัวเอกอย่างโปที่ได้ดีเจเชาเชากลับมาพากย์เสียงให้ ตอนที่มีข่าวว่า เอ้ย Kung Fu Panda 4 มันจะกลับมา หลายๆคนก็ลุ้นครับให้ดีเจเชาเชากลับมาพากย์ด้วย บอกเลยว่ากลับมาพากย์ได้ดีเยี่ยมไปเลยครับ ฝีมือไม่ตกเลยจริงๆ จินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าตัวละครนี้ไม่ได้ดีเจเชาเชามาลงเสียงให้ แล้วใครจะมาแทนแกได้ สุดท้าย Kung Fu Panda 4 แอนิเมชันล่าสุดจาก DreamWorks ก็ยังมีจุดแข็งคือเรื่องบทและการนำเสนออยู่ดี เขาจะมีมุมมองที่ทันยุคทันสมัยย่อยง่าย แต่ก็สามารถเข้าถึงจิตใจของคนดูได้อยู่เสมอ ผมหลงรัก DreamWorks เข้าไปทุกทีแล้วนะ พอได้ดูผลงานช่วงหลังๆ ก่อนหน้านี้ที่จำไม่ลืมเลยก็คือ Puss in Boots ที่สัญญาเนี่ยเยอะมาก เรื่องนี้ Kung Fu Panda 4 ก็ Masterpiece พอๆกันเลยแต่เรื่องตลกเรื่องความบันเทิงกังฟูแพนด้าเขาเด่นและบันเทิงกว่าเยอะครับ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวที่พอจะหามาได้คือบทของตัวร้ายครับ เหมือนว่ามันมีเวลาเล่าไม่พอจบง่ายไปหน่อย โชว์ของก็น้อยด้วย เหมือนเขาเนี่ยจะเลือกโฟกัสไปที่โปกับเจินมากกว่า เรื่องตัวร้ายเขาเลยดูเบาบางไปเลย แต่อย่างไรก็ตามตัวร้ายภาคนี้ก็ยังน่าจดจำเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ดีใจมากๆที่เติบโตมากับกังฟูแพนด้า เห็นว่าล่าสุดมีการบอกว่าภาคห้ามาแน่ๆ ยังไงก็ผมจะติดตามไปเรื่อยๆครับ ดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าผมไม่รีบนะ นานๆมาที แต่ว่ามาแต่ละครั้งขอคุณภาพหนักๆแบบนี้ไปเลย กังฟูแพนด้า สี่ แนะนำให้ไปดูในโรงภาพยนตร์กัน เพราะนอกจากเนื้อหาจะสนุกแล้ว มันยังมอบประสบการณ์ดีๆได้ด้วย ยิ่งถ้าดูกันเป็นกลุ่ม เป็นครอบครัวได้ยิ่งดี สนุกสนานกันแน่นอน แหมพูดมาทั้งคลิปดีแบบนี้ ไม่มีใครมาจ่ายผม ไม่มีใครมาจ้างผมให้รีวิวนะครับ
You finally met your match, Chameleon. Skadoosh. Stand back. I'm gonna kick my butt.
ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังชอบรีวิวแบบนี้ ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังมากขึ้น และกดติดตามจังหวะจะหนัง เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบครับ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ